ในเรื่องของการทำงานหน้าร้านอ่ะมันผิดพลาดได้แน่นอน ลูกค้า complain มาทาง inbox ว่าซื้อชานมเดลิเวอรี่สี่แก้วไม่ให้หลอดแล้วจะกินไข่มุกยังไงคะให้พี่ใช้ช้อนตักเหรอสิ่งที่เราต้องทำและเรียนรู้กับมันก็คือว่าผิดก็ซ่อมแต่สิ่งที่สำคัญคือมันต้องทำให้เร็วเพราะถ้าคุณใช้เวลานานอ่ะลูกค้าก็จะได้รับความผิดพลาดอย่างนั้นไปเรื่อยๆ สวัสดีครับผมต่ายนะฮะพรชัย นิตย์เมธาวงศ์ครับปัจจุบันทำงานอยู่ที่ Bearhouse ครับเป็น General Manager นะฮะแล้วก็ทำเพจเพื่อนแท้ร้านอาหารด้วยครับ ตอนที่มาอยู่ Bearhouse เราก็มาในตอนที่ยังมีอยู่แปดสาขาจนปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมดสามสิบห้าสาขาปัญหาของแบรนด์ขนาดเล็กหนึ่งยอดขายก็จะประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สองคือต้นทุนจะโผล่ขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือมีปัญหาเรื่องลูกน้องลูกน้องกูมีปัญหาลูกน้องกูเข้ามาแล้วกูออกบางเคสลาออกเร็วที่สุดยี่สิบนาทีเข้ามาปุ๊บขอไปเซเว่นก่อนไอ้เชี่ยแม่งหายเลยมันเป็นปัญหาจากการไม่รู้วิธีการวางระบบให้กับร้านอาหารการวางระบบมันช่วยทำให้คุณนะทำงานได้ง่ายขึ้นคุณจะเป็น เอส เอ็ม อี ที่ไม่ได้ต้องทำแม่งทุกอย่างให้เป็นแต่คุณรู้ว่าในชีวิตของคุณหรือว่าเวลาในแต่ละชั่วโมงคุณต้องเอาไปใส่กับอะไรและแม่งจะเกิดประโยชน์สูงสุด เวลาเป็น เอส เอ็ม อี อ่ะสมมุตินะกำไรต่อหนึ่งสาขาอาจจะกำไรสาขาละ ห้าหมื่น พอวันหนึ่งมั่นใจในตัวเองและเห็นโอกาสแบบทำไมไม่ขยายสาขาเฮ้ยเชี่ยมีคนชวนว่ะแปลว่าจังหวะเนี้ยเหมาะสมละเริ่มขยายเริ่มขยายแต่ลืมไปไงฮะว่าตอนที่คุณทำธุรกิจอ่ะคุณทำแม่งสาขาเดียวคุณใช้ตัวเองลงไปจัดการหนึ่งสาขาแต่ในตอนเนี้ยคุณกำลังขยายแล้วคุณพอไม่มีระบบอ่ะคุณจะมั่นใจได้ไงว่าทุกสาขาที่คุณ copy paste ไปอ่ะมันจะเหมือนเดิมและมันมีระบบที่เอามาครอบคลุมโดยที่คุณไม่ต้องไปวิ่งไล่เก็บเงินตอนดึกมันมีบางคนนะเคยมาปรึกษานานแล้วว่าแบบผมมีหกสาขาแล้วขายดีหมดเลยครับตอนห้าทุ่มถึงตีสองผมต้องวิ่งไล่เก็บเงินในชีวิตผมรู้สึกมัน toxic มากๆมีเงินแต่ไม่มีความสุขเริ่มโดนข้อร้องเรียนและสักพักหนึ่งอ่ะจะเจอปัญหาว่าสาขาต้องทยอยปิดเพราะว่าภาพลักษณ์ของแบรนด์อ่ะมันเสียมันไปต่อไม่ได้ดังนั้นความผิดพลาดเรื่องแรกเลยครับของคนที่จะขยายสาขาใน เอส เอ็ม อี คือไม่ได้วางระบบสำหรับสาขาแรกให้ดีพอปัญหาของคนที่มีหนึ่งสาขากับมีหลายสาขาคุณไม่สามารถเดินเข้ามาในตู้ใบหนึ่งแล้วก็กดปุ่มว่าอยากมีตัวกูอีกเจ็ดตัวแล้วไปคุมสาขาต่างๆมันเป็นไปไม่ได้สิ่งที่คุณต้องทำคือสร้างระบบตั้งแต่สาขาเดียวนี่แหละว่าวันที่ฉันอยู่สาขาคุณทำอะไรบ้างเขียนมันออกมาเลยครับเป็น checklist ต่างๆเป็น process การทำงานแล้วก็เริ่มทดลองโดยการที่ถอดตัวเองออกจากร้านเพื่อดูซิว่าถ้าวันที่ฉันออกจากร้านแล้วแม่งยังมีปัญหาอยู่หรือเปล่าถ้ามีก็ซ่อมแก้แล้วก็พัฒนาจนวันหนึ่งที่มั่นใจแล้วอยู่ในจุดที่สมดุลกันระหว่างอัตราการ growth ของแบรนด์ความมีชื่อเสียงและสองอย่างเนี้ยมันไปด้วยกันในขยายสาขาได้มันจะไม่เกิดปัญหาเวลาคุณขยายสาขา
สำหรับท่านที่พลาดความสนุกและความรู้แบบจัดเต็มไปในวันงาน Thailand Restaurant Conference สองพันยี่สิบสี่ เปิดขายบัตรชมย้อนหลังแล้ว ท่านสามารถกดซื้อบัตรได้ที่ใต้คอมเมนต์ หรือทางเพจ Facebook ต่อเพนกวิน
ก็จะแยกเป็นชิ้นส่วนแล้วกันนะชิ้นส่วนแรกอะมิติที่ผมเข้าไปทำก็คือในเรื่องของการดูเรื่อง part งานก่อสร้าง ดู part เรื่อง operation จะทำยังไงให้เรามั่นใจว่าในทุกๆวันอะ operation แต่ละสาขา มีความใกล้เคียงกันกับมาตรฐานที่ต้องการ ผมจะไม่บอกว่ามันเหมือนกันเพราะมันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่ผมเข้าไปทำงานเนี่ยก็คือช่วยเซตระบบของ operation ให้มันได้มาตรฐาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป สอง ก็จะเป็น part ในเรื่องของเกี่ยวกับการเข้าไปช่วยทีมงาน support แผนกอื่นๆ มันไม่ได้ไปโฟกัสแค่คำว่า System แต่เราต้องโฟกัสในเรื่องของการ improvement หรือพัฒนาคนด้วย จะทำยังไงให้พนักงานเนี่ยมีความสุขในการทำงาน เพราะถ้าพนักงานไม่มีความสุข พนักงานลาออกเกิด turnover สุดท้ายการทำงานไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือโรงงานเนี่ยมันก็จะติดขัดไปทั้งหมด balance ระหว่างตัว profit ของบริษัท balance กันระหว่างความเป็นพนักงาน เดี๋ยวยกตัวอย่างของเคส Bearhouse นะฮะ มันจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ฝั่ง ทั้งฝั่งหน้าร้านแล้วก็ฝั่งโรงงาน ก็เจอปัญหานะ ลูกค้า complain มาทาง inbox ว่า น้องคะซื้อชานม Delivery สี่แก้วไม่ให้หลอดแล้วจะกินไข่มุกยังไงคะ ให้พี่ใช้ช้อนตักเหรอ เราก็ต้องมานั่งดูแล้วว่าเออว่ะระบบของเราที่มีมันอาจจะยังไม่ได้รัดกุม แต่พอเราคิดได้ปุ๊บเราเริ่มมาวาง process เพิ่มเติมว่าขั้นตอนการส่งมอบซอยออกมาอีกเป็น สาม ขั้นตอนย่อย หนึ่ง คือหยิบเครื่องดื่มมาวางให้ครบดูที่บาร์โค้ดสอง หยิบหลอดมาให้พอดีกับจำนวนเครื่องดื่ม และ สาม หยิบถุงให้เหมาะขนาดแล้วบรรจุลงไป มันก็จะช่วยในเรื่องของการลดการผิดพลาด ดังนั้นในเรื่องของการทำงานหน้าร้านอ่ะมันผิดพลาดได้แน่นอน สิ่งที่เราต้องทำและเรียนรู้กับมันก็คือว่าผิดก็ซ่อม แต่สิ่งที่สำคัญคือมันต้องทำให้เร็ว เพราะถ้าคุณใช้เวลานานอ่ะลูกค้าก็จะได้รับความผิดพลาดอย่างนั้นไปเรื่อยๆสำหรับหลังบ้านก็จะเป็นเรื่องของการ over stock เราก็ไปพบว่าแบบของของเราอ่ะแม่งอยู่ในคลังเป็นมูลค่าที่แบบขายได้อีก หกสิบ วันอ่ะเงินสดแม่งมาจมอ่ะแล้วเราจะแก้ยังไงดี ไม่มีใครมาดูว่าเอ้ยกูก็สั่งของกูนี่ planning กูก็ plan ของกูนี่ให้มันพออ้าวแล้ว warehouse ล่ะเวลาคุณเช็คของคุณหยิบของคุณไม่เช็ค close date กันเหรอ และอีกฝั่งหนึ่งอ้าว คิว เอ คุณไม่เข้าไปเช็คหน่อยเหรอ มันเป็นฟันเฟืองครับ แล้วเราจะแก้ยังไงดี เราก็ค่อยๆเอาแต่ละแผนกมาเชื่อมกัน เพราะปัญหาหนึ่งของการจัดการในโรงงาน หรือทำงานในองค์กรที่กำลังเป็นสตาร์ทอัพที่โตขึ้นไปอะฮะ มันคือพื้นที่ gray area คือพื้นที่ที่แบบงานมึงเปล่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่งานกู งานมึงว่ะไม่ใช่ และแม่งงานใครอะแต่พอไม่ทำฟันเฟืองเนี่ยแม่งพังทั้งแผนก นี่แหละการที่เกิดขึ้นของปัญหาคำว่า overstock ก็เพราะว่ามันเกิด gray area คือพื้นที่ที่แม่งไม่มีคนรับผิดชอบแล้วมันส่งผลต่อบริษัท